ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทย FC ของแม่ลักทุกท่านนะคะ ค่ะคุณแม่ได้ผ้าเข้ามาใหม่ค่ะเป็นผ้าสีธรรมชาตินะคะ ค่ะราคาอยู่ที่ 1,600 บาทค่ะสีธรรมชาติสีนี้ค่ะย้อมมาจากครั่งค่ะครั่งน้ำสองค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะเป็นลายเรือหงส์นะคะ ค่ะเป็นออกสีครั่งน้ำสองนี่จะเป็นออกโทนสีกะปิค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ 1,600 บาทนะคะ ค่ะสามตะกอทอมือค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางนะคะ ค่ะเป็นลายเรือหงส์ค่ะ 1,600 บาทค่ะสามตะกอทอมือนะคะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีค่ะความยาว2 เมตรกว้าง1 เมตรมาตรฐานของผืนผ้านะคะ ค่ะเป็นสีธรรมชาติค่ะออกโทนสีกะปินะคะ ค่ะราคาอยู่ที่ 1,600 บาทค่ะช่วงนี้ ค่ะขายอะไรก็พอแต่ได้หยิบได้จับได้อยู่ได้กินเป็นวันๆนะคะ ค่ะ 1,600 บาทค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะ 1,600 บาทค่ะ อันนี้ก็เป็นสีธรรมชาติเหมือนกันค่ะเป็นสีอิฐนะคะลายนาคีค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะลายนาคีนะคะค่ะราคาอยู่ที่ 1,000 ค่ะ 1,600 บาทนะคะ ค่ะภาพไม่ชัดเจนภาพไม่คมชัดคุณแม่ขอส่งภาพนิ่งอีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะเป็นให้ลูกหลาน add ไลน์ให้นะคะท่านไหนยังไม่ได้ add ไลน์กับ คุณแม่ละก็ให้ลูกให้หลาน add ไลน์ให้ค่ะ ID ไลน์เป็นเบอร์โทรนะคะ คุณแม่จะส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่งค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ ค่ะภาพไม่ชัดเจนคุณแม่ขอส่งภาพนิ่งอีกนะคะ อันนี้ค่ะเป็นลายนาคีค่ะ ค่ะออกโทนสีอิฐนะคะค่ะย้อมมาจากต้นเขค่ะพวกนี้ค่ะ ค่ะเป็นสีธรรมชาติค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ 1,600 บาทค่ะ ค่ะเลิศหรือดูเด่นนะคะงามเนื้อหลายค่ะเลิศหรูดูเด่นค่ะ ค่ะ 1,600 บาทค่ะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะเป็นสีธรรมชาติค่ะอันนี้ย้อมมาจาก ค่ะเป็นลายเรือหงส์เหมือนกันนะคะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีค่ะสามเนื้อผ้าไอ้ผ้าสามตะกอทอมือนะคะ ค่ะผืนใหญ่ผืนกว้างค่ะ 1,600 บาทค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนเลิศหรูดูเด่นทุกผืนนะคะ ค่ะสีธรรมชาติราคานี้มีอยู่แม่บวรลักษณ์ค่ะ 1,600 บาทค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางเลิศหรูดูเด่นนะคะ ค่ะ 1,600 บาทค่ะ ค่ะ 1,600 บาทนะคะสวยมากค่ะเลิศหรูดูเด่นนะคะ ค่ะ 1,600 บาท ค่ะนี่ค่ะออกโทนสีสนิมนะคะ ค่ะสีสนิมค่ะอันนี้จะย้อมจากเปลือกมะกรูดค่ะ ค่ะ ขึ้นสีนี้ค่ะเปลือกมะกรูดนะคะ ค่ะเป็นสีธรรมชาติค่ะ ค่ะสีจะไม่แสบตาค่ะพวกสีธรรมชาติจะออกโทนสีนูดค่ะสีพัสเทลค่ะค่ะ 1,600 บาทนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ 1,600 บาทค่ะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีนะคะ 1,600 บาทนะคะ อันนี้ก็ลายดอกแก้วค่ะราคาอยู่ที่ 1,600 บาทเป็นงานขาวดำค่ะ ค่ะช่วงนี้ก็งานขาวดำก็ไปเรื่อยๆอยู่นะคะ ค่ะ 1,600 บาทเป็นผ้าสามตะกอทอมือค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะค่ะ 1,600 บาทนะคะ ค่ะแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมสวยสุรินทร์ค่ะเจ้าเก่าต้นตำรับผ้าไหมสวยสุรินทร์นะคะ ค่ะ 1,600 บาทค่ะเป็นลายดอกแก้วค่ะ ค่ะงามเลือหลายเลิศหรูดูเด่นนะคะ ค่ะท่านไหนยังไม่ได้ add ไลน์กันกับคุณแม่ให้ลูกให้หลาน add ไลน์ให้นะคะ ค่ะคุณแม่น้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ 1,600 บาทค่ะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีนะคะ อันนี้ก็ 1,600 บาทนะคะ ค่ะนี่ก็เป็นลายขอค่ะเขาเรียกว่า ขอนาคน้อยค่ะเป็นสีน้ำเงินสดน้ำเงินค่ะเป็นสีน้ำเงินเข้มค่ะน้ำเงินอมเปลือกมังคุดนะคะ แสงเข้าค่ะบ้านของคุณแม่ช่วงนี้จะแสงเข้าเยอะมากเลยค่ะ ค่ะ 1,600 บาทนะคะดูค่ะแสงค่ะมันจะผ่านแบบนี้ค่ะ ค่ะ ค่ะคุณแม่ก็ ทำได้เท่าที่ทำได้นั่นแหละค่ะเพราะว่า คุณแม่ขอภาพนิ่งเอาค่ะ ค่ะผ้าสวยสุรินทร์แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมสวยสุรินทร์ลายนาคน้อยค่ะ ค่ะโทนสีค่ะเป็นสีค่ะสีกรมนะคะ ขอโทษค่ะสีม่วงค่ะ ค่ะม่วงอมน้ำเงินนิดนึงค่ะค่ะราคาอยู่ที่ 1,600 บาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนนะคะ ค่ะ 1,600 บาท ค่ะผืนนี้ลายดอกแก้วค่ะ 1,600 บาทนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ 1,600 บาทค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ 1,600 บาทลายดอกแก้วค่ะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีนะคะ 1,600 บาทค่ะ สามตะกอค่ะ ค่ะงานเข้าใหม่นะคะ 1,600 บาทช่วงนี้ขายของนะคะ พอแต่ได้อยู่ได้กินเป็นวันๆค่ะเศรษฐกิจไม่ดีเลยค่ะ เงียบไปหมดเลยขายอะไรก็เงียบไปหมดเลยค่ะ คุณแม่พอได้ขายกระเป๋าบ้างค่ะ ค่ะกระเป๋าแต่ช่างเขาไม่ได้ทำให้ไม่ทันค่ะ ค่ะลูกชายเอาไปขายอันนี้ด้วยค่ะที่ตลาดค่ะ ค่ะที่ร้านขาย ค่ะเอากระเป๋าค่ะใบเล็กค่ะจะขายดีอยู่ค่ะเพราะว่าคุณแม่ขายไม่แพง179 106 179 189ค่ะคุณแม่ขายถูกกระเป๋านะคะ อันนี้ค่ะเป็นลายค่ะเขาเรียกว่า ค่ะเขาเรียกว่าลายไอสีม่วงค่ะ อันนี้ ค่ะเป็นลายดอกกระเจียวนะคะ ค่ะดูดีดูเด่นมากค่ะ 1,600 บาทค่ะ สวยตลอดการงามตลอดปีนะคะ 1,600 บาทค่ะ ค่ะ 1,600 บาทค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะ 1,600 บาทนะคะ ค่ะภาพไม่ชัดเจนคุณแม่ขอส่งภาพนิ่งอีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะ 1,600 บาทค่ะ ค่ะอันนี้ลายร้อยดาวค่ะยอดที่ติดอันดับมาตลอดนะคะ ค่ะร้อยดาวค่ะ 1,600 บาทนะคะเป็นงานขาวดำค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ 1,600 บาทค่ะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางนะคะ ค่ะ 1,600 บาทค่ะแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือผ้าไหมสวยสุรินทร์ค่ะวันนี้คุณแม่ได้ผ้าใหม่นะคะ 1,600 บาทนะคะ ผืนนี้ยังไม่ได้ใส่ ค่ะถ้าคุณแม่มาก็บอกว่าลายร้อยดาวขาวดำนะคะ ค่ะบอกว่าร้อยดาวขาวดำค่ะ ค่ะคุณแม่ลืมติดป้ายค่ะอันนี้ก็ 1,600นะคะ ค่ะ 1,600 บาทค่ะผืนนี้ติดป้ายอยู่ค่ะ อันนี้ก็ร้อยดาวค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะ 1,600 บาทค่ะ ค่ะร้อยดาวยอดที่ติดอันดับมาตลอดค่ะ ค่ะยอดที่ติดอันดับมาตลอดนะคะ ค่ะ 1,600 บาทค่ะ สวยมากค่ะดูดีดูเด่นมากนะคะ ค่ะนี่ก็ช่องทางน้ำไหลประยุกต์ใหม่ค่ะ 1,600 บาทค่ะ ค่ะเป็นผ้าสามตะกอความยาว2 เมตรกว้าง1 เมตรมาตรฐานของผืนผ้านะคะ ค่ะยาว2กว้าง1ค่ะ 1,600 บาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ 1,600 บาทนะคะ ช่องทางน้ำไหลประยุกต์ใหม่ค่ะ ค่ะ 1,600 บาทค่ะ ค่ะ 1,600 บาทค่ะ เป็นความยาว2 เมตรนะคะ ค่ะ ภาพไม่ชัดเจนคุณแม่ขอส่งภาพนิ่งอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะ ส่งภาพนิ่งสวยนะคะ เพราะว่า คุณแม่แดดมันผ่านค่ะ คุณแม่ถ่ายคลิปแดดผ่านนะคะ ค่ะท้ายนี้ค่ะ คุณแม่ขอบคุณพี่น้องชาวไทยที่ให้กำลังใจมาตลอดนะคะ บุญรักษาพระคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ